ไฮโซโพกยอมรับแล้วจบรักอั้มพัชราภาหลังวันเกิดด้วยเหตุผลของคนสองคนชัดเจนแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อและพกประธานวงพรประภาหรือไฮโซโพกได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดหลังจากที่มีข่าวลือแพร่สะพัดเกี่ยวกับสถานะความรักของทั้งคู่ในหลากหลายประเด็นบนโลกโซเชียลเมื่อล่าสุดทางด้านของไฮโซหนุ่มได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมแอทพกพรประภาด้วยการโพสต์ข้อความยอมรับว่าตนและนางเอกสาวตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในฐานะคนรักมาได้สักระยะแล้วด้วยเหตุผลของคนสองคนแต่ถึงอย่างนั้นตนก็ยังคงให้เกียรติอีกฝ่ายอยู่เสมอพร้อมเอ่ยปากบอกว่าส่วนตัวรู้สึกไม่สบายใจเช่นกันที่มีหลายคนถูกพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องนี้และทำให้ต้องได้รับความเดือดร้อนเห็นข่าวแล้วไม่ค่อยสบายใจจึงตัดสินใจเสริมเรื่องราวให้นิดนึงครับตอนนี้ผมเห็นหลายบุคคลได้โดนโยงเข้ามาก็เห็นควรที่ต้องมาอธิบายนิดนึงในเรื่องที่คิดว่าควรเป็นเรื่องส่วนตัวผมรู้สึกไม่ดีที่ต้องทำให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรต้องมาเดือดร้อนเพราะเรื่องของผมตั้งแต่เราคบกันมาผมไม่เคยมีแม้แต่คิดว่าจะมีหรืออยากมีมือที่สามด้วยความที่คุณอ้ำเป็นผู้หญิงที่ดีที่ผมรักและให้เกียรติมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้เราจะได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งหลังวันเกิดนิดนึงด้วยเหตุผลของคนสองคนเกือบห้าปีที่ผ่านมาคุณอ้ำเป็นคนที่ดีและดีกับผมและครอบครัวมาตลอดเรามีทั้งเวลาทุกข์และเวลาสุขและพยายามด้วยกันมากจนถึงวันนี้ผมก็ยังให้เกียรติคุณอ้ำเสมอผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาโดยตลอดขอบคุณภาพไฮโซโพกอั้มพัชราภาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ